สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ Adisorn Family ครับ ร้อนมากเลยครับพี่ๆ กลับมาถึงกุดเรือคำนะ ทำความสะอาดห้องนะครับ โอ้โห แทบจะเป็นลม เหงื่อนี่ไหลย้อยปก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 เลยครับทุกท่าน โอ้ รถยังไม่ได้ล้างเลยครับอ่ะเพิ่งขนของเสร็จนะครับ ของนุกกี้นะ เสร็จภารกิจนุกกี้ก่อน เดี๋ยวผมเอารถออกไปล้างนะครับ ล้างรถแล้วค่อยวนกลับมารับน้องนะครับ ตอนนี้น้องนุกกำลัง จัดการเรื่องปลาส้มให้กับพี่พี เอฟ ซี นะครับนะ หลังจากที่มาถึงนะครับ ก็เคลียร์ ออเดอร์นะครับ เคลียร์ออเดอร์ปลาส้มนะครับ ตาม รายชื่อนะครับ ที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ ประตูปิดไม่สนิท เอาของลงนะครับ เราก็เลย ประตู ผมนี่วินแดดเลยครับ ไปหาล้างรถกันครับ รถอยากล้างรถมาก อยู่ที่สกลมีแต่ร้าน ไม่ว่าง วันนี้ วันนี้ร้านว่างแต่นุกกี้ต้องรีบมาเอาของที่นี่นะครับ เพื่อที่จะได้รีบส่ง กลัวส่งไม่ทัน นะครับ กลัวจัดส่งไม่ทันเลยต้องรีบมาผมเลย ไม่ได้ล้างนะครับ ถ้าล้างถ้าไม่ได้รีบนี่ก็คือล้างที่สกลได้นะครับ ล้างที่ตัวเมืองสกล อันนี้รีบมานะครับ รับพัสดุเพื่อส่งต่อนะครับ อาหารการกินต้องแบบ รับมาแล้วต้องรีบส่งนะครับ หาใช้บริการ ที่กุดเรือคำนะครับ เห็นมีร้านอยู่ เดี๋ยวไปส่องดูว่าว่างหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ หัวนี่ชุ่มเหงื่อมากครับ เห็นอยู่ร้านหนึ่ง เดี๋ยวไปถามกัน ว่างหรือเปล่า นี่นะครับ ระหว่างรอ ล้างรถนะครับ ก็มีพ่อค้านะครับ มา ขายน้ำเย็นๆนะครับวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ มีโกโก้ มีนมเย็นนะครับ มีนมสด ชาเขียวนะฮะ กาแฟแคนตาลูปสตรอเบอรี่นะครับ น่ากินมาก ก็จะมีสองราคานะครับ มีสิบบาทกับยี่สิบบาทนะฮะ ระหว่างนี้นะครับ วันนี้ก็คิวรถก็ พอสมควรอยู่นะฮะนี่โอเคครับ ขอบคุณครับนะฮะนี่ระหว่างรอล้างรถนะฮะ ก็ตอนนี้เหลือเช็ดนะฮะทำความสะอาดข้างในนะครับ ก็ทางไปนาลุงพลพอดีนะครับ ก็ ผ่านประจำนะ แต่ปกติจะล้างที่บ้านที่สกลนครนะ แต่ว่าวันนี้พอดีรีบมาก็เลยมาใช้บริการที่นี่ครั้งแรกนะครับ เพราะว่าปกติก็จะล้างที่บ้านนะฮะ ก็ตรงไปนี้ก็ไปนาลุงพลนะครับ ทุกท่านนะแอดก็รีบมาล้างรถก่อนนะครับ อาจจะลงไปช่วงเย็นนะครับ ล้างรถเสร็จก็เดี๋ยวกลับไปรับนุกกี้นะครับนะ นี่ครับ อยู่ข้างตรงนี้เลยก็ตอนนี้อยู่ระหว่างรอล้างรถนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้เสร็จละ ก็ ร้อนมากนะครับอากาศร้อนๆนะฮะ โดยปกติก็จะกินอยู่แล้วนะครับ ถ้ามีรถใครที่หลงเข้าไปที่นาลุงพลก็จะอุดหนุนอยู่แล้วนะฮะ เพราะอากาศร้อนๆช่วงนี้เราเหนื่อยมากครับ มันเหนื่อยกับอากาศร้อนนะฮะ ได้กินอะไรเย็นๆก็สดชื่นหน่อยนะครับ ก็ เรากลับมา ออกมาจากตัวเมืองสกลนครมาที่นี่นะประมาณสองสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้น้องนุกก็แพ็คของรออยู่ที่ห้องนะครับ เพื่อที่จะจะส่งนะครับของนะครับ ส่วนแอดก็รีบเอารถออกมาล้างนะครับ มาใช้บริการครั้งแรกนะครับ ร้านนี้นะครับ ปกติก็ขับรถผ่านนะฮะ อร่อย ไปเลย ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ อ่า ไข่ทั้งห้าฟองของเราที่บ้านนะฮะ จำชื่อให้ดีๆนะครับ ตอนนี้ยังเด็กๆยังซนๆอยู่นะครับ อ่า ลูกไข่นุ้ยห้าตัวนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากลับไปบ้านนี่สงสัยวิ่งตามแอดแน่นอนเนี่ยเป็นพวงแน่นะ ไม่ว่าจะเป็น ไข่ตุ๋นนะครับ ไข่เจียว ไข่ปิ้งนะครับ เพศเพศผู้สามตัวนะครับ เพศเมียสองตัวก็จะมีไข่ดาวนะครับ แล้วก็ไข่หวานนะครับ อร่อย ถ้ามีงาน ให้พี่แกลงไปนาลุงพลเนี่ยได้การเลยนะ แก้วละสิบบาทเองนะครับ เผื่อเวลามีงานกิจกรรมนะฮะ วันพระวันบวงสรวงหรือมีกิจกรรมรำ แก้วละสิบบาท ใครสนใจก็ย้อนดูคลิปดูเบอร์ได้นะครับ เพราะว่าถ่ายไว้ก็สต็อปคลิปแล้วก็ โทรหาเลยนะฮะ สั่งไปเลยเอากี่แก้วกี่แก้วนะฮะเวลามีงานเนาะ เราไปให้ทีมช่างเรากินนะฮะ อ่าเมื่อวานอัปเดตเห็น ป้าแตนไป ซื้อโอ่งเนาะ ซื้อโอ่ง โอ่งโบราณนะครับ อ่าตุ่มใส่น้ำบ้านเราเนาะสิบเจ็ดใบนะครับสิบเจ็ดใบพอดีแอดก็อยู่ที่บ้านเนาะทำภารกิจที่บ้านเมื่อวานวันพระใหญ่นะครับก็กลับบ้านก่อนวันพระ แล้วก็ พี่เหน่งพี่เมย์นะครับช่องพี่เมเดย์เนาะก็ทำสั่งอิฐประสานมา สองพัน ก้อนก็กำลังจะทำห้องนะครับ ทีมช่างทีมช่างชุดเดิมที่ มาทำแท่นนะครับนะทำตรงที่จะทำศาลาแล้วก็เทพื้นไว้แต่ว่าเปลี่ยนจากที่จะเอาเกวียนตั้ง นะครับย้ายเกวียนออกแล้วก็เปลี่ยนแผนนะครับทำเป็นห้องโดยจะใช้อิฐประสานทำห้องนะครับ รูปภาพตัวอย่างพี่เมเดย์โอเค เห็นละนึกภาพออกแล้วนะว่าจะทำเป็นรูปจั่ว แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปซื้อวงกบประตูกับหน้าต่างมาหรือยังแต่ว่าในรูปสวยมากนะครับ เป็นไอเดียดีในการทำห้องเล็กๆเพราะว่าจะได้ขอ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะทำเป็นที่พักให้กับนางรำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหรือว่าไป หลบแดดนะครับ ช่วงไหนที่ไม่มีลำทีมนางรำหรือว่าพี่เหน่งพี่เมย์สามารถพักไปหลบแดดได้เพราะว่าช่วงกลางวันร้อนนะครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราก็มีไฟแล้วเพราะว่าดำเนินการก็เหลือแค่ทางเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้ามาติดตั้งนะครับ เนาะ ก็รอดูนะครับความเปลี่ยนแปลงที่ ทุ่งนาของคุณลุงพลนะครับชุมชนยูทูบเบอร์ของเรานะครับ อ่าก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับฝาก ที พี Coffee นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก อย่าลืมซื้อให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆท่านเลยนะครับที่มาช่วยงานคุณลุงคุณป้าในการพัฒนานะครับอย่าลืมซื้อให้อดิศรด้วยนะครับนะฮะ ก็ รอ